สวัสดีครับพบกับอิโชเกมมิ่งนะครับวันนี้ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เราก็จะมารีวิวปืนของซีซั่นที่แล้วนะคือปืน Type หกสิบสามครับหรือว่า SKS จีนแดงนะ ซึ่ง สิ่งที่ผมแต่งนะก็คือแต่งตามนี้เลยนะถ้าใครอยากแต่งตามผมอะแนะนำเลย ปืนเนี้ยใช้ดีสำหรับสายดักควายนะครับ นี่แต่งตามนี้ได้เลยนะ ซึ่ง stat ที่ซึ่ง stat ของปืนเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับ SKS นะ แถมรูปร่างนั้นก็คล้ายกันด้วยนะ ผมเลยเรียกว่า SKS จีนแดงเนาะ โอเคเล่นกันเลยดีกว่า โอเค เราเล่นกันเลยดีกว่า อือฮึขออนุญาตจัดท่านั่งนิดนึงนะ มา ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำเลยเนี่ยก็คือการนั่งดักควายนะ สวย ประเดิมศพแรกก็เลิกงามยามดีเลย มันเริ่มไม่กินตุตุแล้ว สกอร์มันเสมอได้ยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จะลัดทำไมเนี่ยเฮ้ย คิดดีๆ เปลี่ยนที่ดักดีกว่า เออ เปลี่ยนที่ดักดีกว่าวะ เออ มาตรงนี้เห็นชัดขึ้นเยอะเลย มา โดน
We've taken the lead.
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ย จะล้าทำไมเนี่ย ล่วง กูคิดไปเองหรือเปล่าวะ หรือไกลๆปืนนี้มันไม่ค่อยไหว
Taken the lead.
เนี่ยเจอแล้ว โอ้โห พี่รีบเอาป้อมปืนมาตั้งไปไหนเนี่ย อ่ะกูตั้งมั่ง อ่ะตั้งแข่งกันเลยดูดิ ป้อมปืนมึงกับป้อมปืนกูใครจะได้คิวก่อนกัน
X S one Goliath is ready.
เฮ้ย สิทธัตถะเอเมอรัลนี่ว่ะ
Enemy contact.
เฮ้ย กลับลำดีกว่าวะ ฮ่าฮ่า สินทัตถะเอเมอรัลสินะ
Stealth chopper on standby. X S one Goliath incoming. Chopper inbound.
เฮ้ย เฮ้ย เข้า เข้าไปเร็วสุด สวย จะยิงกูเหรอ จะปิดชีพกูเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้น้องเอ้ย มันช้าไป
Keep on them.
กูกลายเป็นสิทธัตถะแล้ว บูชากู เอาเอาเอาเฮียเอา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 จะรีบมันร้อนไปไหนอู้ไม่มันเลยอะ โอ้โหไม่มันเลย เล่นอีกสักตาหนึ่งก็ดีนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาเช็คอาวุธกันหน่อยดีกว่า เยสมีดูกระสุนได้ด้วยว่ะอีกทีดิ โอเคเข้าเกมพอดีนะฮะ มา ได้เวลานั่งดักควายแล้ว มึงอย่าลุยกองไฟเพื่อน เชียดแค่ไฟไม่ไหม้ด้วยว่ะหลวงปู่เข็มเปล่าวะ แล้วมันไปไหนกันหมดเนี่ย ได้เวลานอนราบเป็นตัวเฮียแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำร้ายคนพิการเลย โอ้โห ก็บอกอยู่ว่าอย่าทำร้ายคนพิการ ไหนว่า เอ ดับเบิลยู เช็คเค มาจะเอาไหม จะเอาไหม นี่กูปาระเบิดควันกบด้วย sniper เหรอ sniper เหรอ ใช่ sniper ไหมถ้า sniper โคตรฮาเลยอ้าใจด้วย เดี๋ยวกูส่งไปสวรรค์นะไอ้น้องโทษฐานยิงกู นี่กูส่งไปสวรรค์จริงด้วย ไปสู่สุคตินะเว้ย นี่กูใช้กระสุนโคตรสิ้นเปลืองเลย
We've taken the lead.
หัวแตกไปดิสัตว์ แตกขากำแพงด้วย sniper อีกแล้วเมื่อกี้เห็นปืนเขียวๆ โอ้โหขนาด sniper ยังแพ้คิดดูปืนนี้โหดขนาดไหนอะ ใช่ sniper ไหมใช่แหละ ใช่แหละใช่ ไอ้เหี้ย น่าจะแค้นจัดอยู่แหละโดน type หกสิบสามไปห้าตารวดแล้วอะ โอ้ยหยิบผิดปืน เอ้ยโดนใครโดนไฟไหม้วะเอา เฮ้ยหัวใครแวบๆเมื่อกี้นี้หรือกูตาฝาดไปเอง โอ้โห โอ้โหพี่เปลี่ยนปืนเลยเหรอทรงนี้น่าจะแค้นจัด
Lost the lead.
มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่ปะวะโอเคเห็นละไป อะไรอะไร อะไร อะไร อะไรของคุณอะไร มาดิมาดิ มาดิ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  หนีก่อนวะ ได้เวลาจำบังกายแล้ว ถ้ามีควายวิ่งมาน่าจะโดนยิงแหละ นั่นไงกูว่าและวิ่งมาจริงด้วย อันแน่จะเผากูเหรอโอ้โหเผากูได้จริงด้วย อุ้ยสินทัตถะ
X S one Goliath
ได้แล้วก็ต้องใช้
S S one Goliath is landing.
ไอ้น้องจงบูชากู กูคือพระเจ้าจงบูชากูซะ ไหน มึงจะดักพวกกูเหรอ ฮะ จะเอาใช่ไหม พวกมึงอะ จงบูชากู กูคือพระเจ้า
Friendly airstrike
บูชากูซะกราบกู จงบูชากูซะ นี่โอ้โหไอ้เหี้ยนิพพานแล้ว โอ้ทำมินิพพานง่ายจัง โอ้แล้วก็โดนพี่ sniper ที่กูยิงไปหลายตะหลายอะไรวะหลายคิวจัดกลับมายิงกูอีกแล้ว มา
Stealth chopper inbound.
มึงอย่าลืมนะว่ากูยังมีป้อมปืนอยู่อะ อัดให้หมดเลยมีอะไรกูอัดให้หมดเลย ไหนๆก็ตาสุดท้ายแล้ว ระเบิดกูก็ไม่หวั่น กูขอคิวสุดท้าย สวย ว้าวเป็นการปิดคลิปที่โคตรสวยงามเลย โอ้ย เอ็ม วี พี เว้ยปรบมือ เอ้ยเมื่อกี้อะไรวะน่ะ โอเคก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย